Replay ชวนช็อกวันนี้นำเสนอ รถถังคุณน้าปะทะฝรั่งนะฮะ ก็เอาการ์ดรถถังคุณน้าชนะมา สิบห้า คนแล้วตอนนี้ อันนี้คนที่ สิบหก ก็ ประสบความสำเร็จในการเรียกตัวโฉดออกมานะฮะ สามารถทำได้กับเขาแล้วนะฮะ อือหือออกมาก่อนเลยนะฮะ รถถังคุณน้าสุดโหด แม่งดีแม่งไม่ไปไหน แม่งอยู่สุสานเดี๋ยวแม่งก็ขึ้นมาอีก โคตรชอบเลย แล้วเอฟเฟกต์นี่แม่งแบบสุดยอดอะ ยังเจ๋งแบบสู้พวกการ์ดใหม่ๆได้สบายๆอยู่เลย เพราะมันคือรถถังคุณน้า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  โอ้โห double summon ไม่ได้เห็นนานแล้วนะฮะ spell ใบนี้นะฮะ ไอ้ฝรั่งมันใช้ซะงั้นนะนะ รถถังคุณน้ากลับมาอีกแล้วนะฮะ สามารถ summon โดยการชาบูรถถังคุณน้าทิ้งไปได้อีกคันหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ได้ ไปนอนอยู่ในสุสานก็เหมือนนอนเล่นน่ะ ขำๆเลยอะ คีย์การ์ดออกมาทำไมเยอะแยะจ๊ะ ใช้ใบเดียวจ้า ใบเดียวก็ปิดเกมจ้า รถถังคุณน้าออกมาแล้วนะฮะ บางคนอาจจะเบื่อขี้หน้ามันนะฮะ แต่ผมชอบ มีโคตร power เลยรถถังคุณน้าเนี่ยมันสุดยอด ไอ้เมอร์เมลนี่น่าเล่นเหมือนกันนะเว้ย ฝรั่งคนนี้แม่งเล่นดีใช้ได้เลย อ้าวอันนี้จบนะฮะ ใครเจอก็จบหมดนะฮะ จังหวะนี้ รถถังคุณน้ากลับมาแล้วนะฮะ การนี้มันขี้โกงศาสตร์ มาโหดทำเป็นมาโหดไอ้ฝรั่งเอ้ย อือหือซุปเปอร์รถถังคุณน้านะฮะ เอ็กซีดออกมา โดนห้ามใช้เอฟเฟกต์ ก็ไม่เป็นไรก็ยังจะใช้อยู่เพราะใช้มันจะถอดรถถอดรถถังออกไปคันหนึ่งได้ไง เอาไว้เรียกใหม่นะฮะ ดีกว่าอยู่บน field อ่ะ ถอดไปคันหนึ่ง นี่ Cyber Dragon ต้องการมานานมากแล้ว เพราะถ้าไม่มี Cyber Dragon นะฮะ จะเรียกตัวตัวพ่อมาไม่ได้นะครับ รอสอง turn ไว้ โอ้โห นี่การ์ดแพน B การ์ดใบนี้กับดักใบนี้แพน B ผมนะฮะ เผื่อแพน A เจ๊งใช้อันนี้นี่ปิดเกมได้อยู่นะฮะ อือหือมาหนักเลยนะฮะ ฝรั่งนะ ฆ่าตูไม่ตายนะ ตู detach ได้ detach แล้วไม่ตายนะฮะ มาแล้วนะครับ Cyber Dragon ของจริงนะฮะอันนี้ใช้คีย์การ์ดแล้วปื๊ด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 มาหมื่นกว่านะฮะ ในที่สุดก็ทำได้นะฮะ ปกติมันจะชนะก่อนได้เรียกไง <laughs> เย้จบ ฝรั่งยอมแพ้กันเลยนะฮะ ฝรั่งบอกไม่ไหวเหี้ยเป็นหมื่นเลยศาสตร์ <laughs> กูโดนมาแล้วไอ้มุกเนี้ยศาสตร์